Hi, this is Before 30 Podcast, knowing yourself a little more.
ก่อน30 Interview
ทีนี้มาเรื่องเกี่ยวกับปัจจัยภายนอกบ้างอะครับหน่อไม้ ถ้าเรื่องแรกคือเรื่องอิทธิพลของครอบครัวครับหรือพ่อแม่ครับคิดว่าในยุคสมัยเนี้ย
อืม
ยังมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจของลูกๆอยู่หรือเปล่าครับ
โอ้เยอะมากครับอย่างที่เล่าให้ฟังไปตอนแรกครับ อืม
อืม แต่ดูเหมือนเจนใหม่ๆนี่เขาจะมีความคิดเป็นตัวเองมากขึ้นนะครับเท่าที่ผมสังเกตดู
อืมจริงๆก็ อันนี้ผมถามกลับทั้งยศและดีนเลยได้ไหมครับว่าทั้งยศและดีน
อืม
คิดเห็นยังไงกับเรื่องนี้อ่ะหมายถึงว่าชีวิตเด็กควรเป็นของเด็กไหมแล้วพ่อแม่ควรมีสิทธิ์ตัดสินใจขนาดไหนอ่ะ
อืม
ยศเชิญก่อนเลยครับ
ยากนะเนี่ย เออพอดีว่าอะถ้าจะให้เปรียบเทียบกับเคสสามเคสที่หน่อไม้พูดมานะผมค่อนข้างจะเป็นเคสสองอะหน่อไม้เออ
อืม อืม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 
เลยตอบยากนิด คือให้คุณค่ากับ
อืมอืม
สิ่งที่พ่อแม่คาดหวังและก็ความรับผิดชอบมากกว่าครับก็เลย
อืม อืม
ค่อนข้างจะตามทางพ่อแม่อืม
อืมอืมอืม
ถ้าตอบตรงไปตรงมานะก็เลยมีผลต่อการตัดสินใจค่อนข้างมากเลยครับ
อืมอืม อืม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 
อืม
ครับ
ทีนี้ดิน ว่ายังไงบ้างครับ
อ๋อของผมเนี่ยจริงๆก็เรียกว่าผมค่อนข้างเชื่อลักษณะของเคสที่3นะครับก็คือ
อืม
ยอมรับว่าสิ่งที่ทำอยู่อย่างที่ผมเรียนอยู่เนี่ยจริงผมก็ไม่ได้ชอบมันขนาดนั้นแต่ผมเชื่อว่าถ้าผมไปทำงานแล้วก็รู้สึกว่าทำได้ดีแล้วผมก็คิดว่าน่าจะชอบมันมากขึ้นแล้วก็คิดว่าอาจจะหางานอดิเรกอื่นๆเนี่ยมาทำให้ชีวิต
อืมอืม
happy มากขึ้นซึ่ง พ่อแม่เองก็ค่อนข้าง support แนวทางนี้เหมือนกันครับถามว่า
อืมอืม
แล้วมีอิทธิพลต่อการตัดสินใจมากไหมผมว่าก็ระดับหนึ่งนะครับคือก็เรียกว่า คือผมก็ไม่อยากที่จะเหมือนกับเบนเอาตรงๆก็คือผมไม่กล้าที่จะทำเหมือนหน่อไม้ครับก็คือไม่อยากไม่เหมือนกับเบี่ยงออกมาจากค่านิยมของสังคมขนาดนั้น
อืมอืมอืม อืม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 
แต่ผมว่าเคสหน่อไม้เนี่ยเจ๋งสุดแล้วนะมันต้องใช้ความกล้ามากเลยนะ เออแล้วยิ่งแบบเรา
ผม <chuckles> ผมเคยคิดอย่างนั้นเหมือนกันครับว่าเราแม่ง เจ๋งชิบหายครับสารภาพเลยนะอันนี้แบบ
อืม
ตอนที่ลาออกมาแล้วยิ่งได้งานอย่างที่เหมือนแบบพิสูจน์ตัวเองได้ด้วยว่าทำได้จริงๆอย่างเงี้ยครับ จน
ครับ
มันมีอยู่วันนึงครับที่แบบ แม่ผมเข้ามาในบ้านแล้วเขาแบบน้ำตาซึมช่วงนั้นครับ ซึ่งเอาจริงก็ไม่ใช่ภาพที่แปลกเพราะว่าช่วงนั้นแม่ผมก็จะแบบเซ็งๆเรื่องผมนิดนึงเวลาแกนึกแกก็จะแบบว่าน้ำตาซึมเสียดายแทนลูกอะไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็ถามไปตามปกติแหละว่าแบบ
ครับ
เกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยครับแม่บอกว่า ไปคุยกับเพื่อนที่แบงก์มาแล้วเขาก็เห็นในเฟซแล้วเขาก็เลยถามแม่ว่าแบบเอ้ยแล้วไม้เป็นไงบ้าง แล้วแม่ก็เลยเล่าให้ฟังว่าแบบผมลาออกมาแล้วอย่างเงี้ยครับ แล้ว เพื่อนแม่เนี่ยก็คงปากไว ไปหน่อยแหละครับเขาก็บอกว่าแบบว่าอุ้ยทำไมไม่สอนให้ลูกอดทนล่ะทำไมแม่แบบ ไม่สอนลูกเลยอย่างเงี้ยครับมันแรงมากเลยนะครับสำหรับแบบ <laughs> คนเป็นพ่อเป็นแม่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ผมก็เลยแบบตอนนั้นได้ฟังแม่พูดอย่างเงี้ยผมก็เลยโมโหครับแบบทำไมวะอะไรอย่างเงี้ยแบบแล้วแม่ก็เลยตอบกลับมาว่า
อืม
ไม่แต่ว่าแม่เนี่ยก็ไม่ได้ชอบงานแบงค์ที่แม่ทำอยู่นะแม่ชอบจัดสวนมากเลยอยากทำเป็นอาชีพมากเลยแต่ว่า งานแบงค์มันมั่นคงกว่าแล้วแม่ก็ต้องอยู่นี่เพราะแม่ต้องเลี้ยงลูกไงอะไรเงี้ย จังหวะนั้นมันแบบ ผมไม่ได้เจ๋งอะไรเลยนะครับ นั่นน่ะคือประโยคที่ขึ้นมาในหัวเลยว่าแบบกูแม่ง กากมากเลยนะเอาจริงๆแล้วอะ
อืม
<laughs> คนที่น่ายกย่องมัน ไม่ใช่ผมด้วยซ้ำอะ ต้องให้เครดิต พ่อแม่ที่เขายอม มากๆเลยนะครับเพราะว่าในขณะที่ผมแบบ ไปข้างหน้าเพื่อจะไปทางที่ตัวเองอยากไปอะแต่ว่าแบบ คนที่เขารับแรงกระแทกจากสิ่งที่ผมตัดสินใจอะก็คือพ่อแม่ซึ่งเขาก็ไม่ได้บอกผมทุกเรื่องหรอกแต่แค่วันนั้นแบบผมนั้นไปถามไงเขาก็เลยเล่าให้ฟังอะไรอย่างเงี้ยครับดังนั้นแบบ ผมว่าทุกอย่างมันมีราคาที่ต้องจ่ายครับแล้วผมก็จ่ายมันอยู่ทุกวันนะไอ้ความรู้สึกแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ ดังนั้นถ้าคุณโอเคกับชีวิตก็ มันก็โอเคแหละครับแม้ว่าช้อยนั้นจะแบบถูกใจไม่ถูกใจใครสำหรับผมนะ
ครับ
อืม อืม จริงๆผมอยากจะขอถามเรื่องการพิจารณาถึงทุนต้นทุนจมที่ผ่านมานิดหนึ่งครับอยากทราบว่า จริงๆตัวหน่อไม้เองตอนนั้นได้คิดถึงเรื่องนี้หรือเปล่าครับแล้วก็หน่อไม้คิดว่าทั่วๆไปเนี่ยเราควรจะมองเรื่องต้นทุนจมยังไงบ้างครับ
อธิบายต้นทุนจมให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ <laughs> ว่าความหมายจริงๆแล้วมันคืออะไร
อ๋อ ต้นทุนจมก็จริงๆผมก็ไป adopt คำนี้มาจาก พวกธุรกิจนะครับพวกการทำธุรกิจการทำบัญชีก็คือเป็นต้นทุนที่เหมือนกับพอเราลงทุนไปแล้วแล้วมันก็อาจจะทำให้เกิดผลลัพธ์ ในปัจจุบันขึ้นมาแต่ว่าเราไม่สามารถที่จะไปถอนทุนคืนจากตรงนั้นมาได้ครับ คือเหมือนพอลงทุนไปแล้วก็คือลงทุนเลยสมมติว่าจะเปิดโรงงานต้นทุนจมก็คือซื้อเครื่องจักรใหญ่ๆเข้ามาในโรงงานนะครับอาจจะขายเครื่องจักรคืนไปยาก ครับ
อืม อืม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  จริงๆถ้าฟังแบบนี้ผมว่าคำตอบมันก็จะคลีเช่มากเลยครับเพราะว่า ผมว่าการลงทุนกับชีวิตมัน ไม่จมสักอย่างเลยอะครับ
อืมครับ
มัน ผมชอบคำพูดหนึ่งซึ่งก็เอามาจากคนที่รู้จักกันนะครับว่าแบบ อดีตมันประกอบร่างเราครับแล้วอดีต ที่ว่านี่มันคือทั้งหมดเลยครับทั้งดีทั้งไม่ดี moment ที่เราดีใจมากๆ moment ที่เรา เลือกที่จะไม่กินผักชิ้นนั้นจนปัจจุบันเราก็ไม่กินอยู่หรือว่าแบบ moment ที่เราเกือบจะตายเพราะว่าเราไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับทั้งหมดมันอยู่ในเราครับแล้วก็ถ้ามันไม่มีอะไรสักอย่างมันก็จะไม่เป็นเราแบบทุกวันนี้เลยครับ ผมก็คงไม่ชอบ อะไรที่ชอบอยู่ทุกวันนี้ถ้าอดีตผมอาจจะแบบตัดสินใจอีกแบบอย่างเงี้ยครับ โดยส่วนตัวคิดว่ากับชีวิตนะมันไม่มีอะไรที่ สูญเปล่าเลยครับ คือโอเคคำตอบมันคลีเช่แล้วก็หลายๆคนที่เขาเคยผ่านเหตุการณ์บางอย่างมาเขาก็จะพูดประมาณนี้ครับแต่ว่า
อืม ครับ
ผมเชื่อว่ามันก็เป็นเรื่องจริงนะทุกวันนี้ผมก็คิดอย่างนั้นแล้วก็ถึงเป็นบางเหตุการณ์ที่ณวันที่เราเจอเราเกือบจะไม่ไหวด้วยซ้ำแต่ว่า ผมก็ได้เอามันมาใช้ประโยชน์อยู่ดีในวันหนึ่งครับสิ่งที่เราเจอมา
อืมครับ อย่างนี้ถามอีกนิดนึงครับว่า ถ้าสมมุติว่า มีบางคนอาจจะไม่ใช่หน่อไม้นะครับอาจจะเป็นคนอื่นที่เขารู้สึกว่าตัดสินใจไปแล้วเนี่ยเกิดเสียดายโอกาสที่ไม่ได้เลือกอีกทางหนึ่งหรือว่าอาจจะเสียดายกับสิ่งที่มันผ่านไปแล้ว ถ้าเป็นความรู้สึกพวกเนี้ยหน่อไม้คิดว่าพวกเขาควรจะรับมือกับมันยังไงได้บ้างครับ
สำหรับผมผมว่า คำนี้แย่ที่สุดแล้วครับเสียดายครับ เพราะว่าที่มันแย่สำหรับผมเพราะว่าเวลาเราเสียดายอะไรเรากลับไปแก้มันไม่ได้เลยอะครับมันผ่านมาแล้วอะไรเงี้ย ดังนั้นคำถามก็คือ แล้วเราทำอะไรได้จริงๆเหรอครับถ้าเราเสียดายหมายถึงว่าแบบถ้าจากคำถามเมื่อกี้นะว่าแบบว่าเราควรทำยังไงอะ หนึ่งก็เราทำอะไรไม่ได้เลยอะครับยกเว้นแบบ ยอมรับมันแล้วก็เล่นตามไพ่ในมือที่มีณตอนนี้ครับ ผมรู้สึกว่าโอเคถ้าคุณได้ค้นพบว่าคุณตัดสินใจผิดพลาด จริงๆก็จงแบบเผชิญหน้ามันอย่างกล้าหาญนะครับยอมรับ เรียนรู้ ร้องไห้ไปเลย ปลดปล่อยอารมณ์เต็มที่แล้วก็ เก็บเกี่ยวจากมันให้ได้มากที่สุด แล้วก็ move on ต่อ ก็เป็นอย่างนั้นนะ
อืมครับอืมชัดมาก อย่างนี้ถ้าจะถามเป็นเรื่องบทเรียนดีกว่าครับว่าเรื่องที่หน่อไม้เล่ามาทั้งหมดเนี่ย รู้สึกว่าตัวเองได้รับบทเรียนสำคัญสำคัญอะไรบ้างครับ
อาจจะซ้ำกับเมื่อกี้นะครับแต่ว่า ผมว่าทุกวันนี้แบบบทเรียนผมมันยังเป็นบทเรียนเดิมเลยครับ ถ้าชีวิตผมในแต่ละปีมันเป็นหนังสือ ผมว่า สิ่งที่มันโดดเด่นที่สุดในหนังสือยังเป็นเรื่องเดิมเสมอเลยครับก็คือแบบ อย่าได้ใช้ชีวิตให้มันมีคำว่าเสียดายครับ ไม่ใช่ว่าทุกวันนี้ผมแบบไม่เสียดายอะไรเลยนะครับมันก็ยังมีบ้างผมก็ไม่ได้แบบว่าใช้ชีวิตได้อย่างสมบูรณ์เพียบพร้อมขนาดนั้น แต่เพราะเราได้รู้จริงๆว่า บางอย่างเราย้อนไปแก้ไขไม่ได้อะแล้วมันเจ็บปวดมากอะครับ เราก็ไม่อยากพาตัวเองไปสู่อันนั้นอีก ก็ถ้าจะยึดจากที่เล่ามาทั้งหมดก็คือ อย่างทุกวันนี้ผมก็ไม่ได้เสียดายอะไรที่ได้เลือกมา ทางนี้ครับซึ่งนั่นผมว่ามันสำคัญที่สุดแล้วแล้วก็ เวลาผมขึ้นเครื่องบินแต่ละครั้งนะผมจะคิดเสมอเลยว่าถ้าเครื่องบินตกอ่ะ ผมโอเคปะวะอะไรเงี้ยเพราะว่าผมแบบเรียนเชียงใหม่ใช่ไหมผมขึ้นเครื่องบินบ่อยอย่างเงี้ยครับ
ครับ
ซึ่งถ้ามีครั้งไหนที่ตอบว่า ไม่โอเคผมจะค่อนข้างแบบเฮ้ยชีวิตช่วงนี้กูเป็นไรวะอะไรเงี้ยแต่ส่วนใหญ่จะตอบว่าไม่เป็นไรนะก็ถ้าเครื่องบินตกก็โอเคนะ ถ้ามันเป็นอย่างนั้นนะผมรู้สึกว่าชีวิตโอเคละ มันคิดว่ามันก็ค่อนข้างเดินมาถูกทางประมาณนึง
อืม
ครับก็เป็นคำถามสุดท้ายแล้วกันนะครับอยากจะให้ฝากเป็นข้อคิดสั้นๆถึงผู้ฟังชาว Millennial หน่อยครับอาจจะเป็นคนที่กำลังลังเลนะครับว่าเขาจะตัดสินใจเปลี่ยนเส้นทางอาชีพดีไหมหรือว่าเขาจะเลือกเดินไปในทางไหนดีนะครับ
อธิบายอย่างนี้ครับตอน คือผมก็เป็นคนหนึ่งที่ดูรายการสัมภาษณ์หรือว่าฟังพอดแคสต์สัมภาษณ์มาประมาณนึงครับแล้วก็คำถามเนี้ยจะเป็นคำถามที่มันจะเป็นคำถามจบ ของหลายๆคนครับแต่ผมอะจำความรู้สึกตัวเองได้ตั้งแต่แบบเด็กๆแล้วครับเวลาได้ยินดาราหรือได้ยินคนที่เขาประสบความสำเร็จแบบฝากอะไรบางอย่างให้กับคนฟังอะคือผมแบบไม่ค่อยฟังเว้ยกับคำถามนี้นะผมจะไปอินกับการที่เขาเล่าเรื่องชีวิตมากกว่า เพราะผมรู้สึกว่า อันนี้โดยส่วนตัวผมคนเดียวนะ ผมรู้สึกว่าแบบเวลาคนที่เขาฝากอะไรถึงเราหรือเขาแนะนำอะไรเรานะ
ครับ
เขารู้เหรอวะว่าเราเจออะไรอยู่อะไรเงี้ยแล้วบางคำแนะนำที่เขาแนะนำด้วยความหวังดีด้วยนะครับ ก็เข้าใจแต่ว่าแบบกูไม่สามารถทำตามที่มึงแนะนำได้จริงๆว่ะ แล้วแบบมึงแนะนำแบบนี้คือแบบ แล้วมึงเก็ตที่กูอยู่ตรงนี้เหรอให้กูทำอย่างนั้นอะไรเงี้ยแต่งั้นถ้าตอบคำถามนี้ผมคิดว่าผมคงไม่แนะนำใครเรื่องเปลี่ยนอาชีพเรื่องอะไรหรือว่าเรื่อง ใดๆเลยอะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่า
อืม
ชีวิตคุณมันแบบ ไม่เหมือนผมแน่ๆแล้วว่าชีวิตผมมันไม่เหมือนคุณแน่ๆชีวิตคนแต่ละคนดันให้ค่าไม่เหมือนกันอีก แต่ละคนผ่านประสบการณ์ที่ผ่านมาแบบไม่เหมือนกันเลย
ครับ
ดังนั้นแบบแต่ว่าถ้าจะอะไรได้ก็คงแบบ ผมก็ขอให้สิ่งที่คุณตัดสินใจไม่ว่าจะเป็นทางไหนเลยอะครับขอให้มันถูกต้องเถอะขอให้วันหนึ่งคุณแบบ ไม่ต้องมาเสียดายมันนะครับ ไม่ว่าคุณจะเลือกทางไหนถ้ามันออกมาเป็นอย่างเงี้ยผมยินดีด้วยจริงๆอ่ะ
ครับ ก็จริงๆก็ลองฟัง ที่สัมภาษณ์หน่อไม้ไปแล้วลองเอาไปปรับใช้กันในแต่ละบุคคลดีกว่าเนาะอย่างที่หน่อไม้ว่านะ
ใช่ใช่ อืม
ก็ วันนี้ก็เต็มอิ่มกันมากเลยนะครับกับหน่อไม้ก็จริงๆฟังไปด้วยนี่เพลินแล้วก็ คิดทบทวนกับตัวเองเลยเนี่ยว่า เอ้ยที่เราทำอยู่นี่มันใช่ passion ของเราจริงๆหรือเปล่า
โอ้อย่าเพิ่งลาออกนะครับใจเย็นๆนะ
ก็เจ๋งดีนะ ครับครับ
ครับ ก็เรียกว่าผมว่าโอ้โหวันนี้คุยกันลึกเหมือนกันนะครับอาจจะต้องใช้เวลาในการตกผลึกสักพักหนึ่งเลย
อืม
แต่ก็
ครับ
ผมก็อยากจะขอสรุปเป็น lesson learn สั้นๆ3ข้อสำหรับตัวผมเองนะกันนะครับก่อนจะจบรายการ ก็ ข้อแรกนะครับผมคิดว่าตรงเนี้ยผมค่อนข้างเชื่อเหมือนหน่อไม้เป๊ะเลยนะครับว่าชีวิตเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ทางแยกด้านซ้ายกับด้านขวา แต่ว่ามันอาจจะเป็น ทางแยกอาจจะเรียกว่าเป็นทางแยกที่ไม่รู้จบหรือจะเรียกว่ามันเป็น open world ทางเลือกที่หลากหลายมากมายเกินกว่าที่เราจะวาดออกมาในกระดาษได้นะครับเราเลือกไป1ครั้งเนี่ยมันก็ใช่ว่าเราจะต้องเดินตามถนนสายนั้นไปยาวๆแต่ว่าจริงๆแล้วเราเลือกอะไรไปก็ตามเนี่ยเราไม่รู้เลยครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยทางเลือกนั้นเนี่ย มันจะพาเราไปอยู่ตรงไหนต่อ ไม่มีเส้นทางที่ตายตัวสำหรับทุกๆคนนะครับทุกๆคนสามารถสร้างเส้นทางที่แตกต่างของตัวเองขึ้นมาได้ ข้อที่2นะครับอันนี้ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่แม้หน่อไม้จะบอกว่าเป็นใช้คำว่าคลีเช่นะครับคืออาจจะเป็นเรื่องที่ฟังจนเบื่อแล้วแต่ว่าผมก็ยังค่อนข้างเห็นด้วยมากๆว่าชีวิตของเราเนี่ยครับยังไงก็ตามมันไม่มีต้นทุนจมจริงๆอยู่นะครับมันไม่เหมือนกับการคิดในเชิงธุรกิจ คือทุกๆอย่างที่มันผ่านมาในอดีตนะครับทุกๆอย่างที่เราลงทุนไปทุกๆอย่างที่เราได้ทำ สิ่งต่างๆเหล่านี้สุดท้ายเนี่ยมันก็จะประกอบร่างขึ้นมาเป็นตัวเราในปัจจุบัน มันเหมือนเป็นเหตุการณ์เล็กๆที่มันสะสมแล้วก็สร้างตัวเราขึ้นมา ส่วนข้อสุดท้ายนะครับคืออันนี้ผมชอบมากเลยก็เรียกว่าจริงๆผมเคยฟังรายการสัมภาษณ์น้าเน็กเนี่ยพูดเหมือนหน่อไม้เป๊ะเลยนะครับว่าจริงๆถ้าสมมติว่ามีพรจากสวรรค์1ข้อเนี่ยก็เขาก็ขอเลือกว่าขอให้การตัดสินใจทุกครั้งในชีวิตเนี่ย ไม่ผิดนะครับขอให้สามารถตัดสินใจได้ถูกต้องแล้วก็เลือกทางที่ดีที่สุดณตอนนั้นให้กับตัวเองซึ่งผมว่าสิ่งนี้ก็เป็นสิ่งที่หลายๆคนอยากที่จะได้มานะครับแต่ผมคิดว่ายังไงก็ตามเนี่ยถึงแม้เราจะตัดสินใจผิดหรือถูกสุดท้ายเนี่ยเราก็ต้องไม่ไปเสียดายมันนะครับคำว่าเสียดายเนี่ยเป็นคำที่ไม่มีประโยชน์เลยที่เราจะมานั่งเสียดายกับสิ่งที่เราตัดสินใจไปแล้วเราต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันยอมรับมันทำเหมือนที่หน่อไม้แนะนำก็ได้ครับว่าร้องไห้แดงๆไปเลยนะครับครั้งหนึ่งหลังจากนั้นเนี่ยก็ move on ต่อไป
ครับ ก็สำหรับในช่วงนี้นะครับ ก่อน 30 Podcast เนี่ย ก็จะทยอยเชิญเพื่อนๆชาว Millennial จากหลากหลายอาชีพนะครับ ที่ มีประสบการณ์แปลกใหม่ที่น่าสนใจมาพูดคุยเล่าประสบการณ์กันให้ฟังนะครับ เพื่อเป็นอีกแนวทางเป็นอีกความคิดหนึ่งให้ชาว Millennial ได้นำข้อคิดดีๆไปประยุกต์ใช้กันต่อไปครับ ตอนนี้เพื่อนๆติดตามเราได้ทางช่องทางไหนบ้างครับดี
ครับ ตอนนี้มี YouTube มี Podbean มี Spotify มี Google Podcast มี Apple Podcast แล้วก็มี Blockdit นะครับ เราก็จะ publish episode ใหม่นะครับ ทุกวันเสาร์ตอน 9 โมงเช้า ถ้าใครฟังแล้วชอบ ถ้าใครฟังแล้วรู้สึกว่าได้ประโยชน์ ก็จะฝาก Subscribe แล้วก็ช่วยแชร์ให้เพื่อนๆคนอื่นเนี่ยเข้ามาฟังกันเยอะๆนะครับ จะได้เป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนเนี่ยมาหาคอนเทนต์ดีๆมาฝากกันอีกนะครับ
ครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณหน่อไม้ด้วยนะครับ ที่ให้เกียรติมาให้พวกเราสัมภาษณ์กับรายการก่อน 30 Podcast นี้ครับ
ขอบคุณยศขอบคุณดีนะครับที่เชิญมาครับ
เดี๋ยวไว้มีโอกาสจะชวนมาพูดคุยกันใหม่นะครับ สนุกมากเลยวันนี้
ได้ครับได้ครับได้ครับ
ครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ